ชื่อของผมยึกแซงโช ผู้ก่อตั้ง JADAM การบรรยายในครั้งนี้เกี่ยวกับยาฆ่าแมลงแบบธรรมชาติ และวิธีการเพาะปลูกพืชแบบอินทรีย์ ซึ่งสามารถทดแทนปัจจัยการผลิตทางการเกษตรทั่วไปทั้งหมด รวมถึงยาฆ่าแมลงและปุ๋ยเคมี ก่อนเริ่มการบรรยายครั้งนี้ อยากจะบอกว่าผมทำเกษตรอินทรีย์มามากกว่า 30 ปี ซึ่งในช่วงนั้นมีสมาชิกกว่า 75,000 รายที่ใช้วิธี JADAM เนื่องจากเราเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรด้วยราคาที่ถูกมาก ดังนั้นการเงินของเราจึงอ่อนแอมาก แต่โชคดีที่มีคนจำนวนมากช่วยงานของเราจนถึงณตอนนี้ เราจึงสามารถรักษาธุรกิจเล็กๆนี้ไว้ได้จนถึงปัจจุบัน แม้ว่าเราจะไม่มีพื้นที่เกษตรกรรมขนาดใหญ่ แต่เราประสบความสำเร็จในการพัฒนาพื้นที่เกษตรและอินทรีย์บูรณาการขนาด 7 ไร่ และพัฒนาพืชจำนวน 60 ชนิด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการทดลองและวิจัย วิธีการเกษตร JADAM นี้ง่ายมาก และได้รับการพิสูจน์มาแล้วหลายครั้ง ถ้าคุณได้ลองเองจะสัมผัสได้ถึงประสิทธิภาพของมัน นี่เป็นผลผลิตที่เราได้พัฒนา เราประสบความสำเร็จในการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ที่มีคุณภาพและผลผลิตที่สูง โดยทั่วไปแล้ว การทำเกษตรอินทรีย์ขึ้นชื่อในเรื่องผลผลิตต่ำ และคุณภาพต่ำ อย่างไรก็ตามนั้นเป็นข้อมูลที่เข้าใจผิด เนื่องจากเทคนิคการทำเกษตรอินทรีย์ที่ทำให้เข้าใจผิด ถ้าคุณทำเกษตรอินทรีย์ JADAM คุณจะดีกว่าเกษตรกรทั่วไปตั้งแต่ปีแรก และจะมีผลผลิตที่สูงกว่า เทคนิคนี้ง่ายมาก และผมจะอธิบายใน session ต่อๆไป นี่คือห้องทดลองขนาดเล็กของเรา เป็นที่สำหรับค้นคว้าวิจัยข้อมูลมากมาย และยังได้หารือในฟอรัมกับองค์กรอื่นๆอีกหลายแห่ง นี่คือครอบครัว JADAM ของเรา พวกเขาได้ทำงานร่วมกับเราราวๆ 15 ปี ผมไม่มีความสามารถที่จะจ่ายเงินเดือนสูงให้กับพวกเขา แต่พวกเขาไม่เคยทิ้งผม เพราะผมไม่เคยเลื่อนเงินเดือน ตอนนี้มีพนักงานทั้งหมด 14 คน ไม่มีด็อกเตอร์และศาสตราจารย์ในนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่เราสามารถพัฒนางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับวิธีการทำเกษตรอินทรีย์นี้ได้ สิ่งที่เราค้นพบถูกแบ่งปันให้กับเกษตรกร โดยไม่มีสิทธิบัตร จากนั้นผลลัพธ์ของการค้นพบของเราก็ถูกรวบรวมไว้ในรูปแบบหนังสือ ยาฆ่าแมลงแบบธรรมชาติของเราได้รับการพัฒนาในสภาพอากาศอบอุ่นของเกาหลีใต้ แต่มีประสิทธิภาพมากในภูมิอากาศเขตร้อน ตัวอย่างเช่นนี่คือหนอนเจาะเมล็ดกาแฟ ซึ่งเป็นสัตว์ที่โจมตีต้นกาแฟทั่วโลก เราได้ลงนามข้อตกลงอย่างเป็นทางการกับรัฐบาลฮาวายสำหรับโครงการควบคุมศัตรูพืชในปี 2018 และเราได้พัฒนายาฆ่าแมลงแบบธรรมชาติที่มีฤทธิ์แรงมากเพื่อควบคุมศัตรูพืชกาแฟเหล่านี้ได้มากถึง 99% ผมได้ส่งรายงานเกี่ยวกับศัตรูพืชกาแฟในขณะที่ทำการทดลองในสวนกาแฟในฮาวาย นอกจากนี้เรายังได้ศึกษาศัตรูพืชหลายชนิด ในภูมิอากาศเขตร้อนอีกด้วย และได้รับการยืนยันแล้วว่ายาฆ่าแมลงแบบธรรมชาติ JADAM นั้นมีประสิทธิภาพสำหรับพืชที่ปลูกในภูมิอากาศเขตร้อนเช่นกัน ก่อนจะเริ่มเข้าสู่การบรรยายนี้ต่อไป ผมขอเล่าประวัติย่อของ JADAM สักนิด พ่อของผมแฮงคิวโช พ่อของผมได้ดำเนินขบวนการเกษตรกรรมธรรมชาติเกาหลีมาตั้งแต่ปี 1967 ตอนที่ผมยังเด็ก ผมเฝ้าสังเกตตลอดเวลาว่าพ่อของผมและลูกศิษย์ของเขากำลังทำอะไรกัน และเมื่อผมเป็นหนุ่มผมเรียนรู้ทุกเทคนิคการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์จากพ่อของผม ปัจจุบันแม้กระทั่งลูกๆของผมเขาก็ยังมาร่วมเพาะปลูก เกษตรกรรมได้เป็นเลือดเนื้อเดียวกันในครอบครัวของผม นั่นแหละวิธีที่เราดำเนินการการเกษตรจนถึงรุ่นที่ 3 ถึงแม้พ่อของผมอายุมากแล้ว แต่เขายังสุขภาพดีอยู่ พวกเราไปต่างประเทศบ่อยครั้งกับลูกๆ เพื่อเข้าร่วมงานเสวนา มาดูสถานะปัจจุบันของเกษตรกรรมของเรากันดีกว่า รัฐบาลของหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งเกาหลีใต้ ได้ลงนามในข้อตกลงการค้าเสรี ในเกาหลีรัฐบาลของเราได้ลงนามข้อตกลงการค้าเสรีกับ 52 ประเทศทั่วโลก ซึ่งหมายความว่าภาษีสินค้านำเข้ารวมถึงสินค้าเกษตร จะกลายเป็นศูนย์เมื่อเวลาผ่านไป ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการนำเข้าสินค้าเกษตรปลอดภาษีก็คือ 5 ใน 4 ตลาดจะเต็มไปด้วยสินค้านำเข้า และเกษตรกรจำนวนมากจะล้มละลายด้วยเหตุนี้ เกษตรกรไม่สามารถเอาชนะการแข่งขันด้านราคาได้ เนื่องจากสินค้าเกษตรนำเข้าจะยังคงมีความได้เปรียบทางการเมืองต่อไป แล้วเกษตรกรของเราเองเป็นอย่างไรบ้าง เกษตรกรของเราในท้องถิ่นส่วนใหญ่เลือกที่จะรอนโยบายที่เป็นมิตรจากรัฐบาล แต่ผมบอกว่าบางทีมันอาจจะเสียเวลา ทางที่ดีที่สุดคือเราต้องเตรียมตัวเราเองโดยคิดว่า เราเท่านั้นที่จะรักษาเกษตรกรรมของเราเองให้รอดได้ แล้วเราจะเริ่มต้นได้อย่างไร และอะไรที่เราสามารถทำได้ เราต้องวางแผนยุทธศาสตร์อย่างสงบและยอมรับความเป็นจริงทางการเกษตรที่มีอยู่อย่างสง่างาม แทนที่จะพยายามต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของเรามากเกินไป อาจจะดีกว่าถ้าลงเล่นในระบบ การเล่นในระบบสามารถตีความได้ว่าเป็นการโกงระบบเพื่อให้เป็นมิตรกับเกษตรกรอย่างเรามากขึ้น ปัจจุบันต้นทุนการเกษตรนับวันก็ยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆ ภาระที่ใหญ่ที่สุดคือการจัดซื้อยาฆ่าแมลงและปุ๋ย ประสิทธิผลของยาฆ่าแมลงลดลงอย่างต่อเนื่อง ยิ่งต้องเพิ่มขนาดยาขึ้น ในทำนองเดียวกันปุ๋ยยังคงถูกเติมต่อไปเนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ของดินลดลง คุณคิดว่าเทคโนโลยีการเกษตรในปัจจุบันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของเกษตรกรจริงหรือ หากคุณตอบว่า ใช่ แสดงว่าคุณเป็นคนไร้เดียงสา เพื่อหาคำตอบสำหรับคำถามนี้ เราต้องพิจารณาเทคโนโลยีทางการเกษตรให้ละเอียดยิ่งขึ้น และคุณจะเห็นว่าเทคโนโลยีทั้งหมดอยู่เบื้องหลังบริษัทเหล่านี้ คุณคิดว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้กำลังทำการวิจัยที่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณหรือจะเป็นประโยชน์ต่อบริษัทที่ให้ทุนสนับสนุนการวิจัยแก่พวกเขา แล้วจุดประสงค์ที่แท้จริงของบริษัทเหล่านี้คืออะไร ผมจะให้คำตอบแก่คุณเอง บริษัทนี้ให้ทุน และเผยแพร่รายงานวิจัยเพื่อสนับสนุนให้เกษตรกร ใช้ผลิตภัณฑ์ของตนเท่านั้น พูดง่ายๆ ก็คือบริษัทผู้ผลิตปุ๋ยจะสนับสนุนการวิจัยที่มุ่งเป้าไปที่เกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยของตน เช่นเดียวกับบริษัทยาฆ่าแมลง ผมจึงกล่าวกับพี่น้องเกษตรกรถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จด้านการเกษตรก็อย่าไล่ตามผู้เชี่ยวชาญ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ในเกาหลีเกือบทั้งหมดได้รับการฝึกอบรมเพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ พวกเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่มีบทบาทอย่างแข็งขันในการใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ก่อมลพิษให้ประเทศเรา คุณก็จะต้องรู้สึกว่าแทบไม่มีสถาบันใดสนับสนุนการทำเกษตรอินทรีย์จริงๆ ทำไมล่ะ เพราะถ้ามีใครสักคน สมมุติว่าเขาเป็นศาสตราจารย์ที่ทำวิจัยเกษตร ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะอยู่รอดในมหาวิทยาลัย เขาจะไม่ได้รับทุนวิจัยและเงินทุนจากองค์กรใดๆ และนักศึกษาที่อยู่กับเขาจะไม่สามารถได้รับทุนการศึกษานี่คือความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้ หากคุณยังคงตามระบบนี้ ก็มีแนวโน้มว่าสิ่งที่เจ็บปวด จะยังคงหลอกหลอนคุณต่อไป เพราะต้นทุนการทำเกษตรจะแพงขึ้นเรื่อยๆ และคุณจะต้องซื้อทุกอย่าง ผมจึงขอย้ำกับคุณว่าการที่จะประสบความสำเร็จในภาคเกษตรกรรมนั้น เราต้องเป็นอิสระจากผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของบริษัทเหล่านี้ มันฟังดูยากสักหน่อย และผมแน่ใจว่าคุณคงจินตนาการว่าเส้นทางนี้จะยากลำบาก แต่ผมมาที่นี่เพื่อบอกคุณว่ากระบวนการควรทำงานอย่างไร อันดับแรก เราทุกคนต้องทำแบบอินทรีย์ มีงานวิจัยมากมายทั่วโลกที่บ่งบอกถึงความอันตรายจากหญ้าฆ่าแมลงที่ตกค้างในอาหารและแม้แต่เลือดของเรา ไม่เพียงแต่เป็นปัญหาร้ายแรงสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นแต่ยังรวมถึงลูกหลานของเราด้วย นอกจากนั้นมลพิษในดินและน้ำก็เริ่มควบคุมไม่ได้ และทั้งหมดนี้จะต้องถึงขีดจำกัดในสักวันหนึ่ง นี่เป็นเพียงเหตุผลบางประการว่าทำไมเราจึงควรเริ่มเกษตรอินทรีย์ อย่างไรก็ตามมีเหตุผลทางเทคนิคที่ทำให้การทำเกษตรอินทรีย์เริ่มได้รับความนิยมน้อยลง เนื่องจากคุณต้องการงบประมาณที่สูง และเทคโนโลยีที่ซับซ้อนในการเริ่มต้น อีกทั้งคุณภาพของการเก็บเกี่ยวมักจะแย่กว่าการทำเกษตรแบบเดิมๆมาก ไม่ต้องพูดถึงปัญหาของสารกำจัดศัตรูพืชอินทรีย์ที่ได้รับอนุญาต ซึ่งไม่สามารถแม้แต่จะควบคุมปัญหาร้ายแรงเช่นโรคราแป้งและเพลี้ยอ่อนได้ นั่นคือเหตุผลที่เกษตรลังเลที่จะเลือกเกษตรอินทรีย์และปัญหาที่ซับซ้อนอื่นๆ เช่นราคาพืชผลและอื่นๆ แต่JADAM ได้แก้ไขปัญหาทั้งหมดนี้อย่างสมบูรณ์ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ามาก ยาฆ่าแมลงแบบธรรมชาติของJADAMสามารถควบคุมปัญหาโรคราแป้งและเพลี้ยอ่อนได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งแม้แต่ยาฆ่าแมลงแบบธรรมดาก็ยังพบว่าแก้ไขได้ยาก และข่าวดีก็คือคุณสามารถผลิตยาฆ่าแมลงใช้เองได้ในราคาประหยัดกว่ามาก นี่แหละเราJADAM